สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาเรียนรู้ดูสิ่งต่างๆเส้นต่างๆที่เกิดขึ้น บนเนินพฤหัสนะครับ ในทางลักษณะของเส้นหรือสัญลักษณ์นะครับ เส้นสัญลักษณ์อย่างแรกที่บ่งบอกถึงความรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับ คือลักษณะตามเส้นที่ขีดที่ดูนี้เส้นหนึ่งจะเกิดที่เส้นชีวิตอีกเส้นหนึ่งจะเกิดบนเส้นสมองนะครับ เส้นชีวิตมันก็หมายถึงว่าชีวิตมีความพยายามชีวิตมีความทะเยอทะยานที่จะพัฒนาตัวเองถีบตัวเองขึ้นไปสู่ความสำเร็จแล้วนะครับ แล้วไอ้ตัวที่มันเกิดบนเส้นสมองเนี่ยมันก็พูดถึงเรื่องของสมองบวก บวกความคิดแผนการของสมองเข้ามาด้วย หมายถึงสิ่งที่ต้องการเนี่ยเป็นในลักษณะของลาภยศตำแหน่ง ความมีชื่อเสียงการต้องการความนิยมยกย่อง ในด้านของเกียรติและการทำงานนะครับผู้ที่มีเส้นลักษณะแบบนี้มักจะเป็นคนที่ใฝ่ดี ต้องการความสำเร็จในชีวิตที่สูงมาก คนที่พูดจาตรงนะครับจะสนใจในด้านของยศตำแหน่งชื่อเสียง ยศตำแหน่งชื่อเสียง เหมาะในลักษณะของการทำงาน รับราชการนะครับใครที่มีลักษณะเป็นเส้นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆเรียกว่าเส้นลูกเรือง ออกจากทั้งเส้นชีวิตและเส้นสมอง จึงให้ความรุ่งเรืองในลักษณะของการทำงานในเรื่องของเกียรติยศตำแหน่งหน้าที่การงานเป็นชีวิตที่มีความพยายามมุ่งมั่นสู่เป้าหมายของตัวเองที่ตั้งหวังไว้นั่นเองต่อให้เกิดมาในฐานะที่ยากจน เป็นคนต่ำต้อยก็แล้วแต่หากมีเส้นนี้ เขาและเธอผู้นั้นจะเป็นคนที่มีความพยายามที่สูงมาก จะอัปเกรดชีวิตตัวเองนะครับ เพื่อให้เท่าเทียมไม่น้อยหน้าคนอื่นนะครับมีหน้ามีตาในสังคมได้อย่างแน่นอนนะครับหากประกอบด้วยเส้นวาสนาและเส้นอาทิตย์ที่ดี แบบนี้มีแบบนี้ได้ชัวร์ๆไม่ต้องกลัวน้อยหน้าใครนะครับ และมาดูอีกเส้นลักษณะหนึ่งมีลักษณะคล้ายคือกันแต่แต่ว่าฉีกแนวมาแบบลักษณะนี้นะครับ จะเป็นลักษณะยาวๆ มันเลยกลายเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเมื่อมีเส้นสมองวิ่งมา ตัดอย่างนี้นะครับมันก็เลยจะเกิดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆเป็นสัญลักษณ์ในทางที่ดีอีกเช่นกันนะครับ คือความรุ่งเรือง บนเนินพฤหัสมันพูดถึงความจริงจังความมุ่งมั่นเป็นอารมณ์ที่ใฝ่ดีทั้งดีและร้ายทั้งได้และเสียเหมือนกันนะครับอารมณ์พฤหัสเนี่ย ไปทางดีก็ได้ไปทางร้ายก็ได้เหมือนกันนะครับ เนินที่ใหญ่เนินที่กว้างเนินที่เต็มมันบอกถึงอารมณ์ความอยากดีอยากได้ความมั่นใจ การมีเป้าหมายของตัวเองที่มาก การใจดีใจอ่อนด้วยเช่นกันนะครับ หากมีเส้นสัญลักษณ์ ตามที่ขีดให้ดูนี้ ตัวนี้มันยาวมันหมายถึงว่าเจ้าของมือจะเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ ความรู้สึกของตัวเองเข้าสู่เป้าหมาย ได้ดี เป้าหมายตัวนี้หมายถึงเป้าหมายในชีวิต ในสิ่งที่เขาอยากจะทำอยากจะเป็นนะครับ ใครที่มีเส้นลักษณะแบบนี้ มีโอกาสจะได้เป็นถึงเจ้าคนนายคนหรือเป็นผู้บริหารได้นะครับ หากประกอบด้วยเนินและเส้นอื่นๆที่ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นอารมณ์ที่ใฝ่ในทางที่ดีเช่นกัน จริงจังไหมจริงจัง มุ่งมั่นไหมใช่ ขยันไหมก็ขยันอยู่ แต่ต้องมีสองเส้นที่สวย หรือหากมีสามเส้นก็เป็นต้องเป็นสามเส้นที่สวยยาวนะครับ ไม่สั้นจนเกินไปนะครับ
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
แต่ถ้าหากมีเส้นอื่นๆมารบกวนมาแผ่วมาผ่าน มันก็จะทำให้เส้นนี้ มีคำว่าหงุดหงิดอารมณ์เสียเข้าบวกเข้ามาด้วย การเข้าสู่เป้าหมายของตัวเองนั้น จึงต้องมีเรื่องหงุดหงิดรำคาญใจบวกเข้ามาด้วย ออกแนวอารมณ์เสียหัวเสียเข้าไปด้วย ถ้ามันไม่ได้ดั่งใจ แต่บางคนจะมีเส้นลักษณะแบบนี้นะครับ โค้งมาแบบนี้ อันนี้จะเป็นหลายๆเส้นทีนี้ จะเป็นหลายเส้น แล้วก็จะมีเส้นในฝั่งนี้มาตัด ตัดเข้าอย่างนี้ อันนี้นี่ จะออกแนวหงุดหงิดอารมณ์เสียเยอะ ถ้าตั้งใจทำอะไรแล้วเป็นคนที่จริงจังไหมจริงจังสูงมาก นะเป็นคนที่จริงจังทำอะไรจริงจังทุกเรื่อง ถ้ามันไม่ได้ดังใจ ถ้ามันไม่เป็นอย่างที่เขาตั้งเป้าเนี่ย จะแสดงออกทางสีหน้าและอารมณ์อย่างชัดเจนเห็นได้ชัด ในความไม่พอใจ การที่มันมีหลายเส้นเกินไป นะครับ คือความพยายามมันก็มาก มันมาก มันอยากจะทำได้หลายเรื่องได้หลายอย่าง เมื่อทำได้หลายเรื่องได้หลายอย่างในเวลาเดียวกัน มันไม่สำเร็จมันไม่ได้ มันเลยเกิดเป็นในลักษณะอารมณ์เสียไปซะอย่างนั้น ฉะนั้นเส้นเนินพฤหัสอะไรที่มันมากเกินไปก็ไม่ดี อะไรที่น้อยเกินไปก็ไม่ดี มันต้องอยู่ในลักษณะที่พอประมาณ มันจึงจะดี เหมาะสมนะครับ และเส้นที่มันมาวิ่ง ยาวๆ ถ้าเกิดว่ามันไปลงในช่องหมดเปลืองเนี่ยนะ โอ้ อันนี้ยิ่งหนัก นะ มันยิ่งเสียหายมากเลยนะครับ การใส่อารมณ์ การทุ่มเททางอารมณ์ทางความคิด การกระทำต่างๆเนี่ย สิ่งที่เป้าหมายนะ อยากได้อยากมีอยากเป็นนะ ยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งนะ จะทุ่มเทกับมันมาก บางครั้งจนกลายเป็นคนหงุดหงิดอารมณ์เสียไปได้ง่ายนะครับ ในสายตาบุคคลอื่นกลายเป็นคนเจ้าอารมณ์ไปซะก็มี ถ้าเส้นเดินพฤหัสที่ดีอย่างที่ขีดให้ดูแล้ว มันจะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆ มาฝั่งข้างนี้ นะครับ ฝั่งลักษณะอย่างนี้ ได้ไม่เสียหายนะครับ ถ้าเกิดว่าเกิดบนฝั่งชีวิตล่ะ ก็ต้องไปประมาณ สองเส้นนะครับ สองเส้นขึ้นคู่กัน อย่างตัวอย่างที่หนึ่งที่สองที่ขีดให้ดูนั่นแหละนะครับ
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
ทีนี้มาดูในอีกแบบลักษณะหนึ่งที่จะเป็นเส้นเป็นเส้นที่เกิดบนเนินพฤหัส แต่ฝั่งเส้นฝั่งนี้อาจจะเป็นสั้นๆยาวๆบ้าง คือมันจะเป็นเส้นที่ยาวไม่ต่อเนื่องกัน ไม่ต่อเนื่องกันจะมาฝั่งซ้ายฝั่งขวาอย่างที่เขียนให้ดูได้หมดนะครับแต่จะเป็นเส้นสั้นๆโดยส่วนมากแล้วจะเป็นเส้นสั้นๆเส้นสั้นๆมันหมายถึงความพยายาม ความพยายามที่แล้วแต่อารมณ์เขาน่ะนะ เป็นพยายามชั่วครั้งชั่วคราวแหละเห็นเรื่องอะไรบางอย่างที่สนใจก็กระตือรือร้นลุกขึ้นมาทำอยากจะทำนั่นทำนี่แต่พอพยายามไปแล้วเส้นมันสั้นๆเนี่ยมันก็หมดความพยายามถ้าพวกเส้นแบบเยอะๆอย่างนี้นะ ให้สู้มีอย่างนี้ สู้มีเส้นเดียวยาวๆนี่จะดีกว่า นะครับให้สู้มีเส้นเดียวยาวๆอย่างนี้จะดีเสียกว่านะครับ มันคือพยายามแล้ว เอาถึงที่สุดเลยนะแต่ถ้าเส้นสั้นๆแบบนี้นะ ไม่ว่าจะเกิดฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ทำไมอย่างนี้เนี่ยอันนี้ออกแนวหงุดหงิดอารมณ์หัวเสียด้วยเนี่ยหัวเสียได้ง่ายเนี่ยอารมณ์เสียได้ง่าย มีความตั้งใจไหมมี มีเป้าหมายไหมมีแต่มันขึ้นอยู่กับอารมณ์ไง มันสั้นเกินไปนะ อารมณ์ไม่ดีการควบคุมอารมณ์ของตัวเองก็ได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับเมื่อควบคุมได้ไม่ดีการเข้าสู่เป้าหมายของตัวเองมันก็ย่อมไม่ประสบความสำเร็จได้เท่าที่ควร อันนี้อยู่ในกลุ่มน้อยเกินไป หรือขาดคุณภาพนะครับ มันจะออกแนวอารมณ์ตามใจฉันมากกว่านั่นเองนะครับเส้นสั้นๆแบบนี้จึงออกแนวหงุดหงิดอารมณ์หัวเสียซะมากกว่าเป็นความพยายามที่เป็นครั้งเป็นคราว ไม่ต่อเนื่องนั่นเองนะครับ นี่คือรูปแบบบางส่วนของเนินพฤหัสนะครับหากท่านดูแล้วชื่นชอบติดใจสนใจก็กด subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะอัพลงต่อไปในวันข้างหน้านะครับ